ข่าวด่วนครับทุกคน FC นำชุดเครื่องเพชรมาให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ล่าสุดนะครับก็ต้องขอแสดงความดีใจกับน้องด้วยนะครับที่มีคนเอ็นดูน้องทุกวันขนาดนี้ครับ มี FC 2 ท่านนะครับนำพวกเซตเครื่องเพชรเครื่องประดับต่างๆครับมาให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคน เพื่อที่จะให้น้องใส่โชว์บนเวทีนั่นเองครับทุกคนนะ ก็เรียกได้ว่าไม่ว่าจะไปงานไหนครับ งานนั้นก็คือโอ้โหแตกมากจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นตอนขึ้นโชว์นะครับคนแห่แหนเข้ามาชมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ด้านหน้าเวทีเยอะมากจริง ๆ ครับ ไม่วายนะครับที่จะมีคนเอาของมาให้น้องในแต่ละงานครับ ไม่ว่าจะไปงานไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกตุ๊กตาของกินของใช้ต่างๆ เรียกได้ว่ารถตู้เนี่ยล้นเกือบจะแทบทุกงานจริงๆนะครับสำหรับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนเนาะด้วยความสามารถของน้องด้วย story ต่างๆ ที่น่าสงสารที่น่าสนใจครับ จงทำให้คนเนี่ยรักน้องมากมายขนาดนี้ครับทุกคนหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าดูอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วทำให้ติดนะครับเลิกงานมาก็ต้องดูนะ จากที่เคยติดเหล้าอยู่ จากที่เคยสูบบุหรี่ก็เลิกเพราะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ เพราะมันทำให้ลืมไปเองนั่นเองครับทุกคนนะ ชีวิตน้องก็เหมือนซีรีส์เรื่องหนึ่งนะครับ หลายคนเปรียบเปยแบบนั้นครับทุกคน เพราะว่าเวลาได้ดูน้องเนี่ยพอติดน้องแล้วก็ทำให้อยากดูในตอนต่อๆไปนะครับ ว่าวันนี้น้องทำอะไร วันนี้น้องทานอะไรครับ หลายคนนะครับอาจจะได้ติดตามตามช่องทางต่างๆนะครับของเหล่าบรรดาลำเพลิน Official เนาะจะได้เห็นการถ่ายทำในแง่มุมต่างๆของน้องนั่นเองครับทุกคนเรียกได้ว่าหลายคนเนี่ยอยากเห็นทุกแง่มุมของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยนะครับและวันนี้ก็มีแฟนคลับนั่นเองนำชุดเครื่องเพชรมาให้ครับทุกคนก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องด้วยนะครับเป็นชุดเครื่องเพชรนะครับเครื่องประดับต่างๆ ที่เอาไว้ใส่กับเวลาใส่ขึ้นโชว์ต่างๆนะครับสวยงามมากๆเลยนะครับแล้วพี่เขาก็เป็นแฟนคลับน้องนะติดตามน้องมาตั้งแต่แรกตั้งแต่มาออดิชั่นเลยก็ว่าได้ครับก็เรียกได้ว่าดีใจกับน้องมากๆจริงๆครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้ไปแสดงที่มีนบุรีครับทุกคนก็เรียกได้ว่าโอ้โหคนเข้ามาดูวีคแตกอีกเช่นเคยครับและก็ต้องขอแสดงความยินดีกับบอสโจด้วยนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะไปแสดงที่ไหนเนี่ยโอ้โหคนก็คือเต็มทุกที่ครับด้วยกระแสของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนะครับแล้วก็หลายๆ อย่างองค์ประกอบรวมของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับที่มัดใจคนชม มัดใจคนดูได้เยอะแยะขนาดนี้ครับทุกคน และเรานะครับเห็นภาพบรรยากาศที่ FC เนี่ยเอาของมาให้น้องในแต่ละวันครับเราก็อดดีใจกับน้องแล้วก็แทนครอบครัวน้องไม่ได้ครับทุกคนเนาะเพราะว่าเป็นอะไรที่ดีใจแล้วก็ยินดีมากๆ และไม่ได้เห็นกับศิลปินหลายคนเนี่ยแบบนี้มานานแล้วนะครับทุกคนเราไม่ได้เห็นบรรยากาศที่ศิลปินเนี่ยได้รับของจากแฟนคลับแบบนี้มานานมากๆแล้วนะครับอาจจะได้เห็นครับแต่ว่าเป็นส่วนน้อย แต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเวลาใครเข้าไปดูน้องเนี่ยก็อยากเอาของไปให้น้องครับเล็กๆน้อยๆหรือน้ำใจต่างๆเนี่ยน้องก็เก็บไว้อย่างดีนะครับที่บ้านอย่างบ้านตุ๊กตาเนาะบ้านเก็บของของน้องเนี่ยเราก็จะได้เห็นอยู่เรื่อยๆว่าน้องเนี่ยเอาของของ FC ครับเข้าไปเก็บอย่างดี แล้วก็เปิดดูทุกชิ้นนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกชิ้นนั่นเองครับไม่แปลกใจเลยที่ FC เนี่ยจะเอาของไปให้น้องในทุกๆวันนั่นเองครับก็น่ารักมากจริงๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับใครเคยเอาอะไรไปให้น้องบ้างคอมเมนต์มาหน่อยนะครับส่วนพี่อุ้มมี ยาแก้เจ็บคอนะ เคยเอาไปให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แล้วก็มีเป็นตุ๊กตานะครับ เป็นกระบอกน้ำคิตตี้นะครับ ตอนนั้นก็คือหลายคนนะครับเรียกร้องอยากให้พี่อุ้มเนี่ยหาตุ๊กตาไปให้น้องครับ เพราะว่าน้องเคยพูดใช่ไหมครับว่าอยากได้ตุ๊กตานะครับในวันแรกที่น้องเข้าไปร้องเพลงนั่นเอง ที่เข้าไปในหลังเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเอง เป็นภาพที่น่าสงสารมากนะครับ ตอนนั้นเนาะ คือน้องอยากได้ตุ๊กตาจากพี่อั่งเปาใช่ไหมครับ เป็นตุ๊กตาโดเรมอนเนาะ แต่ว่าวันนั้นก็คือไม่ได้นั่นเอง และแม่ติ๋มก็พูดว่าเดี๋ยวก็ได้เองแหละลูกนะครับ ดังขึ้นมาแล้วเนี่ย มันก็ต้องมี FC เอามาให้เราอยู่แล้วนะครับ ก็ณตอนนี้ก็คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คือได้ทุกสิ่งทุกอย่างจากแฟนคลับนะครับที่อยากได้ ไม่ว่าจะเป็นน้องหมานะครับ แค่น้องแชร์รูปน้องหมานะครับ FC ก็ซื้อไปให้ถึงบ้านแล้ว แค่น้องแชร์กระเป๋ากบนะครับ FC ก็ซื้อกระเป๋ากบไปให้นะครับ ไม่ว่าน้องจะแชร์เรื่องราวอะไรต่างๆ FC ก็อยากให้น้องได้ อยากให้น้องได้เป็นแบบนั้น นี่แหละครับความน่ารักของน้อง ความใสซื่อ ความบ้านๆของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เลยทำให้คนอยากเวลาเข้าไปหาเนี่ยอยากเอาอะไรติดไม้ติดมือไปให้น้องนั่นเองนะครับ ก็เป็นเพราะความน่ารักของน้องนั่นเองนะครับ ก่อนจากไปคลิปนี้ครับ พ่อๆแม่ๆ FC ท่านไหนที่เคยเอาของรางวัลไปให้น้องแล้วบ้างครับ คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ คนละหนึ่งคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยนะครับ รักทุกคนนะครับ